พ่อเชื่อว่าเวลานี้ โลกของเราก็คงกำลังเป็นทุกข์ใจ <coughs> ความตาย คงไม่นำความสุขใจ คงไม่นำความโห่ร้องยินดี ความตายและความเจ็บปวด นำความทุกข์ และเราซึ่งเป็นคริสตชน ท่าทีสำคัญที่สุด และเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่เสกสรรปั้นแต่ง ก็คือ การที่เราจะมี compassion คำว่า compassion คือกุมปัสซิโอ แปลว่าร่วมในความทุกข์ ความเจ็บปวดในจิตวิญญาณ พระเยซูเจ้าในพระคัมภีร์เช่นกัน จงยินดีกับผู้ที่ยินดีร้องไห้กับผู้ที่ร้องไห้ และพระองค์เสด็จมาในโลกนี้ เพื่อชีวิต และพระองค์ก็ปฏิเสธและพระองค์ พระองค์แม้กระทั่งความตายของลาซารัสพระองค์ก็ร้องไห้ เด็กหนุ่มคนนั้นที่เมืองนาอิน พระองค์ทรงรู้สึกเศร้าพระทัย ความตายสงครามนำความทุกข์จริงๆแต่โลกเคยผ่อนพักจากสงครามด้วยหรือ สงครามมีทุกวัน สงครามในหมู่เราล่ะ การฆ่าฟันที่โหดร้าย มากกว่าสงคราม ที่ มีการฆาตกรรม ปีหนึ่งเป็นแสนแสนศพ อาจจะเป็นล้าน กับเด็กที่บริสุทธิ์ที่อยู่ในครรภ์ของมารดา ไม่โหดร้ายกว่าหรือ ไม่มีแม้แต่ ความสามารถที่จะส่งเสียง เรียกร้อง และการขอร้อง หรือร้องขอชีวิต โลกของเราไม่สมดุลปัญญาจารย์บอก ถ้าเรามีปัญญาและมีปรีชาญาณ เราจะรู้ว่าภายใต้แสงอาทิตย์ที่แสนซื่อสัตย์ ดวงอาทิตย์ยังไม่เคยขึ้นช้าแม้แต่เพียงนาทีเดียวตามระบบที่ถูกวางไว้ตั้งแต่แรก ดวงอาทิตย์ไม่เคยไม่ซื่อสัตย์ กระแสลมจากทิศตะวันออก จากทิศเหนือเมื่อถึงฤดูหนาว ก็มีมาตลอด เป็นล้านปีก็ยังคงซื่อสัตย์ ทำไมสิ่งที่พระเจ้าสร้างแสนจะซื่อสัตย์ สวนเอเดนที่สวยงาม ต้องถูกปิด เพราะการละเมิดของมนุษย์ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเรา เราคงต้องสัมผัสความจริง ว่า ประกาศกโยเอล ยาเวเป็นพระเจ้า เป็นการยืนยันในท่ามกลางความไม่ซื่อสัตย์ไง ความไม่ซื่อสัตย์โดยเฉพาะเราได้ยินมาตั้งแต่มีคา ตั้งแต่เนหมีพอพูดเมื่อวานสองวันก่อน ก็เป็นความซื่อสัตย์โดยไม่ซื่อสัตย์โดยเฉพาะ การละเมิดบัญญัติการละเมิดวันของพระเจ้าการละเมิดและเริ่มต้นจากใครบรรดาชนชั้นปกครอง ที่ ไม่ใช่ compassion แต่เป็น corruption มันขึ้นด้วยคำว่ากุมเหมือนกัน คำว่า compassion คือกุมปัสซิโอ ส่วน corruption คือ กุมรอมเปเร คือร่วมกัน อย่างลึกลับทำลายและฉวยโอกาส สิ่งที่เป็นบาปลึกซึ้งทำให้เกิดสาเหตุต่างๆมากมาย เรารู้ความจริงว่าถ้าเราเรียนรู้จักพระเจ้าอย่างแท้จริง ชีวิตมนุษย์ คงจะเต็มไปด้วยความสวยงามแล้วสานต่อสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างแต่บาปเข้ามาในโลกจริงๆบาปเข้ามาเพราะความเกลียดชัง บาปเข้ามาเพราะความบกพร่องและแม้แต่พระเจ้าของเราพระเยซูพระองค์ก็ยอมมารับผลของบาปที่เลวร้ายที่สุดคือความตาย เพื่อจะเปิดประตูสวนให้กับเราอีกครั้ง ว่าถ้าเราอาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้า through him with him in him ชีวิตที่ฟังพระวาจาของพระและเจริญตามแบบฉบับของพระเยซูเจ้าตามรอยพระบาทพระเยซูเราคงจะเป็นแสงสว่างต่อไปในโลก ในโลกที่สิ้นหวังนบุญฟรังซิสเพลงที่เราร้องวันฉลองนบุญฟรังซิสเราพูดถึงบทภาวนา สงครามก็ไม่เคยจบ เพราะโลกยังคงหมุนต่อไปและจนกว่าอย่าลืมข้อนี้ เราไม่ได้มีความหวังแค่วันนี้ แต่จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นั่นคือความหวังของคริสตชนและพยุงความหวังสำหรับสังคมและโลกต่อไป มองทุกสิ่งด้วยความเศร้าใจ ร่วมทุกข์ แต่ยังคงยืนหยัดในความหวังและเราจะเริ่มจากบ้านเราชีวิตเราไม่มีสงครามจากหมู่เราในครอบครัวที่อันที่จริงแล้วคงจะมีประกาศรบกันเกือบทุกวัน ในหลายๆครอบครัวหรืออาจจะเป็นทุกครอบครัว ซึ่งนี่แหละ มันเป็นสาเหตุที่มาจาก บาปที่เข้ามาในโลก และความเห็นแก่ตัวการเลือกตัวเองเป็นที่ตั้ง ดังนั้นพี่น้องที่รักครับ เราคงมองดูสิ่งเหล่านี้ในโลกปัจจุบันด้วยหัวใจคริสตชน หัวใจที่ปรารถนาจะร่วมทุกข์ compassion หัวใจที่ปรารถนาจะเมตตา หัวใจที่ปรารถนาเมื่อมีโอกาสและเมตตาบางทีเราอาจจะคิดถึงสงครามใหญ่โตที่เราต้องไปช่วยเหลือหรือเมตตา เราอาจจะลดสงครามในบ้านเราบ้าง คืนดีกันในครอบครัว ในสังคม ในชุมชนวัด ในบ้านพักพระสงฆ์นักบวช เราคงจะต้องเป็นผู้ที่เปี่ยมด้วยความรักเมตตาและสันติสุข อย่างน้อยมีแสงสว่างทั่วไปในโลกซึ่งมีเวลาของความมืด แต่แสงสว่างความเป็นเกลือดองแผ่นดิน ก็ยังคงอยู่ สันติสุข และสันติภาพที่เป็นประกายแห่งความหวังพี่น้องครับดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้ามันสวยมาก แต่มันสวยมากในเวลาค่ำคืนที่มืดมิด ชีวิตคริสตชนอยู่ในโลกมีเวลาที่มืดมิดของสังคมและสงครามและทุกรูปแบบของชีวิตศีลธรรมจริยธรรมหรือแม้แต่ศาสนา แต่เราได้รับแสง แน่นอนเราไม่ใช่ดาวฤกษ์ แต่ดาวฤกษ์สูงสุดคือองค์พระเยซูและเราได้รับแสงของพระเยซู เราคงทำให้สังคมสวยงามต่อไป คงทำให้สังคมมีความสุขเท่าที่เราสามารถ จนกว่าวันหนึ่ง ดาวเคราะห์แต่ละดวงของเราจะสุขใสนิรันดร เพราะการกลับคืนชีพ และการเสด็จกลับมาของพระเยซู เราจะมีความหวังเราจะสร้างความหวัง และเราจะเป็นดังองค์พระเยซูเจ้าเป็นองค์ความหวัง พี่น้องครับเยโฮชาฟัตที่เราได้ยินวันนี้หุบเขาแห่งการตัดสิน แน่นอนพระเจ้าจะเป็นผู้ตัดสินไม่ใช่เรา ดังนั้นเราเจริญชีวิตให้เพียบพร้อมสำหรับการตัดสินของพระองค์ และชีวิตของเราจะเป็นเช่นไรในปัจจุบัน ผู้ที่ทำตามพระวาจาของพระเจ้า ปฏิบัติตามย่อมเป็นสุขกว่านั้นอีก แม่พระเป็นผู้ที่รับพระวาจามาเป็นชีวิตมาเป็นเลือดเนื้อในชีวิตคือองค์พระเยซูแม่พระติดตามพระเยซูจนถึงเชิงกางเขน แม่พระเป็นต้นแบบสำหรับเรา และโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่โลกของเรา อาจจะเป็นยุคเราเพิ่งผ่านโควิด ที่แสนจะเจ็บปวด ถ้าพอจำไม่ผิดมีผู้เสียชีวิตเพราะโควิดประมาณห้าล้านคน และเราก็กำลังเจอสงครามในยูเครน และเวลานี้ก็ ที่เกิดขึ้นแต่สงครามก็มีทุกวันเช่นกันตามที่พ่อบอก และสิ่งที่ดูไม่เหมือนเป็นสงครามแต่เป็นมีดดาบอาบยาพิษ ที่เราเสียบแทงและฆ่ากันด้วยความความคอร์รัปชัน ที่คนที่คอร์รัปชันคนที่ยิ่งใหญ่ดูสวยงามแต่เป็นฆาตกร โลกของเราอาจจะมีสงครามเย็น สงครามที่ดูสวยงามอีกด้วยมากมาย สิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะเจริญชีวิตก็คือ ฟังพระวาจา และมั่นใจสิ่งหนึ่งก็คือพระเจ้าทรงเป็นกษัตริย์แห่งแผ่นดินแผ่นดินจงเปรมปรี เมฆที่มืดห้อมล้อมพระองค์ ความยุติธรรมกฎเกณฑ์เป็นรากฐานแห่งพระบัลลังก์ ต่อให้มีเมฆมืดเพียงใด แสงสว่าง บทสดุดียืนยันว่าความสว่างปรากฏแก่ผู้ชอบธรรม ความยินดีเกิดแก่ผู้มีใจซื่อตรง ผู้ชอบธรรมทั้งหลายจงยินดีในพระเจ้า จงสรรเสริญพระนามศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ดังนั้นหน้าที่ของเราในเวลานี้คือ เมื่อเราจะภาวนาเพื่อโลกเพื่อสังคมสิ่งสำคัญมากคือเริ่มต้นจากการพิจารณามโนธรรม เจริญชีวิตที่ถูกต้อง และร่วมทุกข์กับพี่น้องทำกิจใช้โทษบาปร่วมกับเขาด้วย และเราปรารถนาดีอยู่เสมอ ร่วมทุกข์ และภาวนา และมองโลกอย่างเข้าใจ และรอคอยอย่างมีความหวังที่สุดคือ เมื่อพระองค์เสด็จกลับมาโลกที่เปราะบางสังคมที่เปราะบางเพราะมนุษย์จะได้รับการฟื้นฟูเช่นกัน และเริ่มทุกวันในบูชาขอบพระคุณพอพระองค์เสด็จกลับคืนชีพแล้วและเรายืนยันพระองค์จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อาเมน